วันนี้มากันที่จังหวัดตรัง มาพบกับหนุ่มวิศวกรโยธาที่ผันตัวเองมาเป็นเกษตรกรเพาะเห็ดมิลกี้สำเร็จเป็นรายแรกในจังหวัดตรัง สรรพคุณมากมายยอดสั่งเพียบ ไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด นอกจากนี้ยังเปิดอบรมให้ฟรีแก่เกษตรกรที่สนใจในด้านการเพาะเห็ดมิลกี้อีกด้วยค่ะ พี่ณัฐพงษ์ราชเดิม อายุ สามสิบเก้า ปี เป็นเกษตรกรเพาะเห็ดมิลกี้สำเร็จเป็นเจ้าแรกในจังหวัดตรัง เล่าให้ฟังว่าตนเองได้นำก้อนเชื้อเห็ดมิลกี้มาทดลองเพาะ ลองผิดลองถูกอยู่หลายครั้ง โดยใช้เวลาถึง สาม เดือนจนถึงปัจจุบันนี้ได้เพาะเห็ดมิลกี้ขายเป็นเวลาเกือบสิบกว่าปีแล้ว จนเป็นที่ยอมรับและเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่างมาก โดยจะส่งเห็ดมิลกี้ขายตามพื้นที่ต่างๆในหลายจังหวัดค่ะ เช่นในตัวเมืองตรัง ภูเก็ต พังงา และกรุงเทพค่ะ ซึ่งจุดเด่นของเห็ดชนิดนี้เป็นเห็ดดอกใหญ่สีขาว มีเนื้อแน่น มีใยอาหารและเส้นใยสูง สามารถเก็บได้นานกว่าเห็ดนางฟ้า แต่ความอร่อยไม่แพ้เห็ดออรินจิ มีรสชาติคล้ายเนื้อไก่ผสมเนื้อหมึก หนึบแน่น สามารถประกอบอาหารได้หลายชนิด เช่น ประเภทแกง ต้มยำ ผัด และยังสามารถนำไปแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าได้อีกด้วยค่ะ
ตอนนี้คือหน้าฟาร์มเนี่ย ขีดละ สามสิบบาท คือขีดหนึ่งก็เอาประมาณดอกเนี่ยหนึ่งขีดเนี่ย หนึ่งครัวสองคนเนี่ย
ค่ะ
อิ่ม ก็ศึกษา paper ตั้งแต่มหาลัย อ่าของมหาลัยอินเดีย <coughs> เขามีข้อมูล ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดสี่แล้วก็เขาชื่อ Milky Mushroom ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดสี่มาเลย ฮะพอหลังจากนั้นคือศึกษาข้อมูลต่างๆมาจนสามารถทำให้เขาปลูกขึ้น ได้ทั้งปี เราเข้าใจถึงอุณหภูมิความชื้น
ค่ะ
แล้วก็สามารถ ขึ้นได้ตลอดทั้งปี
ได้ตลอดทั้งปี
นะฮะคือในการลงทุนเนี่ยก็ถ้าถามว่าเนี่ยต่อกล่องก็มีหกก้อนเชื้อ
หกวันมีอายุเท่าไหร่
ก็ตั้งแต่ลงปลูกไม่เกินยี่สิบห้าวันถึงสามสิบวัน ฮะก็ขึ้นอยู่กับอากาศด้วยบางครั้งฝนตกฝนตกในอากาศเย็น ฮะแต่ก็ความชื้นสูง
อืม
นี่แล้วก็ดีก็เสร็จแต่โอเค ทางภาคใต้เนี่ยสามารถควบคุมตรงนี้ได้ได้ดี เพราะเข้ามาถึงคือในห้องเนี่ยผมจะ ส่วนมากจะไม่ค่อยมีหน้าต่างแล้วก็จะปิดหมด แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นอ่าสังเกตดีๆจะมีตะข่ายอยู่ ตะข่ายสามารถกันเชื้อราต่างๆข้างนอกนะฮะได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การดูแล ก็คือ เรารดน้ำเขาแค่สองครั้งเราเราจะเลียนแบบธรรมชาติได้มากที่สุด เสร็จปุ๊บ ผมก็มาเลือกใช้กล่องกล่องโฟมตัวนี้ ฮะแต่ตอนนี้คือเริ่มสร้างสรรค์เอ้ยลองดูตัวอื่นก็คือเรียนรู้พัฒนาใช้นวัตกรรมเข้ามา นวัตกรรมสร้างสรรค์สังคมสร้างสรรค์ผลงานสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ สร้างสรรค์ต่างๆนานาเพื่อ มวลมนุษยชาติโดยโดยโดยตรงเลยนะ
สำหรับเห็ดมิลกี้เป็นสายพันธุ์ที่มาจากประเทศอินเดีย อยู่ในตระกูลสายพันธุ์ตีนแรด จะแตกต่างกับสายพันธุ์ของประเทศไทยค่ะ โดยรสชาติจะอร่อยและแตกต่างกว่ามาก ซึ่งผลจากการวิจัยทำให้เห็ดชนิดดังกล่าวขึ้นได้ดีทางภาคใต้ของประเทศไทย เนื่องจากมีสภาพอากาศค่อนข้างชื้น จึงเหมาะแก่การเพาะเห็ดมิลกี้เป็นอย่างดี สำหรับราคาขายพี่ณัฐพงศ์จะขายในราคากิโลกรัมละ สี่ร้อย บาท หรือสามารถสั่งซื้อเป็นขีดในราคาขีดละ สี่สิบ บาท สั่งได้ตามที่ลูกค้าต้องการ ทั้งนี้หากเกษตรกรท่านใดสนใจสามารถเข้ามาเรียนรู้วิธีการเพาะเห็ดมิลกี้ได้ฟรีเป็นประจำทุกวันเสาร์ของเดือน เนื่องจากเป็นพืชทางเลือกใหม่ที่สร้างรายได้ดีกว่าการกรีดยางพารา ที่ในช่วงนี้ยังคงเกิดวิกฤตราคายางพาราตกต่ำอย่างต่อเนื่อง และบางช่วงก็ต้องหยุดกรีดยางพารา เพราะสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย แต่การเพาะเห็ดมิลกี้นั้น เห็ดสามารถออกดอกได้ตลอด ช่วยสร้างรายได้ ทำรายได้ดีตลอดทั้งปี แม้จะในช่วงที่ฝนตกหนักก็ตามค่ะ